Hola, buenas tardes. วันนี้ก็เฮากับมาข้างนอกนะคะ เราพาลูกสาวมาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าวันนี้เขาจะทำอะไรกันบ้างนะคะ ดีมาก ท้องฟ้า สีฟ้า ฟ้า ฟ้าครามนะเจ้าคะ ปาเพื่อนๆมาแอ่วนอกๆสถานที่นะเจ้าคะ วันนี้ก็ได้ เราจะมาทำเก็บไข่ฮันเตอร์อีกแล้วนะคะ กับเพื่อนๆของน้องมาลีที่โรงเรียนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมง 5 โมงแลง 5 o'clock. Go there already 5 p.m. นะคะ อันนี้ก็คือ park นี่ค่ะ park แถวนี้ก็งาม เงียบๆ ส่วนมากจะเป็น park ตี้ผู้ปกครองเปิ้นจะพาลูกๆมาพักผ่อน relax เนี่ยเจ้า ช่วงซัมเมอร์นี่จะเยอะมาก นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ ถือว่าโอเคนะคะ พาลูกๆหลานๆมาปิกนิกทำกิจกรรม มาลีก็ตื่นเต้นมาก ตี้เพื่อนๆ ได้เจอเพื่อนๆ เพราะว่าปิดเทอมประมาณ 2 ติ๊ดอะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆนะเจ้าค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเหมือนตี้เปิ้นเอาตกแต่งคริสต์มาสอะเจ้า เงียบมาก ค่ะ นี่นะคะ ทางเข้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ ทางเข้านะคะ เมื่อกี้ซ้อมเข้า วันนี้ทางเข้าจริงๆ สุดลูกหูลูกตา สะอาดสะอาด อันนี้ก็น่าจะเป็นโบสถ์ก่อ เขาก็จะมีถังขยะไว้รับรอง ก็จะมีผู้ปกครองต่างๆ เจ้า ตี้เปิ้นมาแบบทำกิจกรรม ร่มรื่นมาก ถึงแล้วนะคะ อันนี้เรากำลังจะไปหากลุ่มผู้ปกครองตี้ว่าเปิ้นทำกิจกรรมกั๋น ตอนแรกก็คิดว่าจะมีประมาณสี่ห้าคน ที่ไหนได้เกือบทั้งห้องค่ะ นะคะ บ่อป๋า มาลี จ๊ะเอ๋ นี่เป็นบ่อป๋า น้ำใสมาก นี่นะคะ
India, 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 corre, ven, ven, corre, corre, corre.
วันนี้เราก็เก็บไข่กันนะคะ เด็กๆสนุกมาก
Los papás también pueden comer, ¿eh?
โอ้ น้ำใสมากค่ะ นี่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่ม